ชายชราคนหนึ่งมักจะมานั่งที่ม้านั่งตัวเดิมทุกเช้า ผู้คนต่างสงสัยว่าทำไมถึงมา ในมือมีเพียงขนมปังก้อนเดียว เขามองไปยังต้นไม้ใหญ่ ที่มีชิงช้าผุพังแขวนอยู่เงียบๆ ภาพของเด็กหญิงผมเปียในชุดกระโปรงสีขาวฉายชัดในความทรงจำ พ่อจ๋าแกว่งอีกสิ เสียงเล็กๆนั้นยังดังก้องอยู่ในใจ เขายิ้มบางๆ พลางบิดขนมปังออกเป็นสองส่วน วางชิ้นหนึ่งลงบนที่ว่างข้างตัว ของหนูนะ ลูกพ่อ แม้จะรู้ว่าไม่มีใครอยู่แล้ว แต่สำหรับเขา ทุกๆเช้า ลูกสาวตัวน้อยก็ยังคงมานั่งกินขนมปังเป็นเพื่อนเสมอ ความรักของเขาไม่เคยจางหายตามกาลเวลา เด็กชายเฝ้ารอของเล่นชิ้นใหม่ แต่พ่อดันพาไปกางเต็นท์ในป่า แทน iPad คือเสียงนกร้อง แทนการเล่นเกมคือแสงดาว นี่มันวันเกิดที่แย่ที่สุดเลย ทำไมพ่อต้องพาผมมาทรมานด้วยก็ไม่รู้ เขาบ่น 20 ปีผ่านไป พ่อจากไปแล้ว แต่ของขวัญวันเกิดชิ้นเดียวที่เขานึกถึง กลับเป็นตอนไปกางเต็นท์และช่วงเวลาดีๆกับพ่อ บางครั้งการใช้เงินซื้อประสบการณ์อาจดีกว่าสิ่งของก็ได้ วันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุกับครูสอนโดดร่ม เมื่อร่มเกิดไม่กลาง ทำให้เธอล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าจนถึงแก่ความตาย ทุกคนต่างเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์นี้ แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังแบกศพของเธอไปยังท้ายรถอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ก็สังเกตเห็นว่า บนเสื้อของเธอคนนี้มีอักษรเขียนไว้ว่า ฉันได้ตายขณะทำสิ่งที่ฉันรัก ทุกคนต่างหันไปมองหน้ากัน แล้วก็พูดว่า เธอคงจะเขียนมันก่อนที่จะถึงพื้นแน่ๆเลย อย่างน้อย เธอคนนี้ก็ได้ใช้ชีวิตแล้วก่อนที่เธอจะตาย ชายหนุ่มคนหนึ่งทำงานหนักทุกวัน เขาได้เงินเดือนดี บ้านใหญ่ รถสวย แต่เขานอนไม่พอ ไม่มีเวลาให้ลูกให้เมีย วันหนึ่ง ลูกชายถามว่า พ่อทำงานหนักแลกเงิน แล้วชีวิตพ่อต้องแลกด้วยเงินเท่าไหร่ เขานิ่งไปนาน ก่อนจะตอบเบาๆว่า พ่อคิดว่า10 ปี เท่ากับ10 ล้าน แต่แววตาของลูกทำให้พ่อเข้าใจแล้วว่า มันไม่คุ้มเลย คืนนั้นเขาปิดโน้ตบุ๊กเร็วเป็นพิเศษ นั่งฟังลูกเล่าเรื่องที่โรงเรียน และเริ่มเรียนรู้ว่า เวลาอยู่กับคนที่เรารัก คือกำไรชีวิตที่แท้จริง เมฆเรียนเก่ง ทำงานเก่ง ได้เงินเยอะ แต่เขานอนไม่หลับ รู้สึกเหนื่อยแบบไม่มีเหตุผล วันหนึ่ง เพื่อนเก่าถามว่า นายทำทั้งหมดนี้เพื่อตัวเอง หรือว่าเพื่อให้คนอื่นพอใจ เขานิ่ง แล้วก็หัวเราะเบาๆ ไม่แน่ใจเลยว่าทั้งชีวิตฉันเคยทำอะไรเพื่อตัวเองหรือเปล่า เขาปิดคอม หยิบสมุดวาดภาพที่ลืมไว้10 ปี แล้วก็วาดสิ่งแรกที่อยากวาด รอยยิ้มของเขาเพิ่งกลับมา เขาไม่เคยทักว่าสวัสดี เขาไม่หล่อ ไม่รวย ไม่ทันเทรนด์แต่เขาอ่านแคปชั่นของเธอทุกโพสต์ และรู้ว่าเธอไม่ชอบดอกไม้แพง วันหนึ่ง เธอลงรูปกาแฟ เขาไม่ตอบว่าอยู่แถวไหนครับ แต่พิมพ์ว่านี่คือร้านเดียวในเมืองนี้ที่ใส่ซินนามอนก่อนชงใช่ไหม เธอหัวเราะออกมาแล้วก็ตอบกลับครั้งแรก เขาไม่เคยทักว่าสวัสดีครับ แต่ทักด้วยสิ่งที่ทำให้เธอรู้ว่าเขามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นแค่เลื่อนผ่าน และนั่นแหละคือข้อความที่เธอจำได้นานกว่าใคร ชายคนหนึ่งเหนื่อยล้าจากชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหา วันหนึ่งขณะเดินทาง พระรูปหนึ่งก็บอกกับเขาว่า หยุดปรุงแต่งความคิดแล้วจิตจะว่าง เขาจึงได้ลองนั่งเงียบๆในป่าแห่งนั้น หลับตาฟังเสียงลมหายใจ เข้ายาว ออกยาว ความฟุ้งซ่านค่อยๆจางไป ความสงบค่อยๆโอบกอดหัวใจ เขารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องหาที่ไหน แค่หยุดคิดถึงอดีต ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต อยู่กับลมหายใจเดียวนี้ ทุกข์ทั้งหลายก็จะไร้พลัง เขายิ้มให้กับตัวเองครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เดินทางต่อ ทุกครั้งที่เมียชวนกินข้าว เขาตอบว่าเดี๋ยวก่อน ลูกชวนเล่น เดี๋ยวก่อน แม่โทรมา เดี๋ยวก่อน เขาทำงานสำเร็จได้เงินเดือนเพิ่ม แต่พอหันกลับมา โต๊ะกินข้าวว่างเปล่า ลูกก็โตจนไม่อยากจะเล่นด้วยแล้ว โทรศัพท์จากแม่ก็เงียบสนิทไปเลย เขาเอื้อมไม่ถึงอะไรอีกแล้ว เพราะคำว่าเดี๋ยวก่อน คำเดียวแท้ๆ ฆ่าทุกอย่างที่สำคัญไปทีละน้อย โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ทุกครั้งที่เธอพูด เธอกลับถูกตำหนิ ทุกครั้งที่เธอเงียบ คนก็จะว่าเธอผิด เธอลองแล้ว ทั้งอธิบาย ทั้งอดทน สุดท้าย เธอได้เรียนรู้ว่า ความเงียบเจ็บน้อยกว่า เธอจัดการทุกอย่างคนเดียว ยิ้มบางๆให้กับโลก ไม่มีใครรู้ว่าข้างในเต็มไปด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เซอร์ลูคัสกลับจากศึกใหญ่ในฐานะวีรบุรุษผู้รอดคนเดียว ทุกคนเฉลิมฉลองยกย่องชื่อของเขาเหนือใคร แต่เขานั่งเงียบในโรงม้า มองดาบของเพื่อน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเพลง มีเพียงเงาของคืนก่อน เสียงร้องครั้งสุดท้ายของพวกพ้อง คำสั่งที่เขาเป็นคนออก แล้วไม่มีใครกลับมาเลย เขาวางดาบทั้งหมดบนแท่นหิน รวมถึงดาบของตัวเองด้วย รุ่งเช้า เขาหายไป มีเพียงบันทึกสั้นๆวางไว้ว่า พวกเขาคือวีรบุรุษ ส่วนข้านั้นแค่คนที่โชคดีรอดมาก็เท่านั้น กลางสายฝนที่โปรยปลาย นกอื่นพากันบินหลบเข้ารัง มีเพียงนกน้อยตัวหนึ่งที่ยังคงยืนนิ่ง ตากฝนอยู่บนขอนไม้ นกตัวอื่นร้องถาม เจ้าจะยืนตากฝนทำไม เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก นกน้อยตอบกลับเบาๆ ฝนไม่ใช่ศัตรู ข้าอยากเรียนรู้จังหวะของมัน หากว่าวันหนึ่งข้าต้องบินกลางพายุ ข้าจะได้รู้ว่าควรเคลื่อนไหวอย่างไร บางครั้งการไม่หลบเลี่ยง แต่ยืนหยัดเรียนรู้จากสิ่งที่หลีกไม่ได้ นั่นแหละคือปีกที่แท้จริง เธอไม่เคยมั่นใจในรูปร่างหน้าตา ทุกครั้งที่เห็นคนอื่น เธอก็เปรียบเทียบ จนวันหนึ่ง ลูกชายเดินมากอดเธอ แล้วก็พูดว่า แม่คือคนที่สวยที่สุดในโลก เพราะแม่รักผมที่สุด เธอนิ่ง น้ำตาคลอ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเชื่อว่าไม่ต้องสวยแบบใคร ขอแค่เป็นคนที่มีความหมายต่อใครสักคน ก็เพียงพอแล้ว ป้ามีเงินคนหนึ่งชอบนั่งหน้าบ้านบ่นเสียงดังว่าคนจนช่างน่าสงสาร วันหนึ่ง เด็กชายข้างบ้านสองคนเดินผ่าน รองเท้าน้องขาด เด็กคนพี่จึงได้ถอดรองเท้าของตัวเองไปใส่ให้น้อง ส่วนตัวเองนั้นก็เดินเท้าเปล่า ป้ามองเท้าของเด็กแล้วเงียบ วันรุ่งขึ้น ป้าซื้อรองเท้าใหม่ให้เด็กทั้งสอง ป้ามีเงินยังบ่นเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มแบ่งปัน เพราะเพิ่งเข้าใจแล้วว่า คนเราเกิดมาไม่เท่ากัน แต่ช่วยเหลือและแบ่งปันกันได้นี่นา พี่ครับเข้าหาคนอื่นยังไงดีครับ ชายหนุ่มถาม รุ่นพี่ไม่ตอบ แต่ยื่นสาหร่ายให้แทน เขากัดคำหนึ่งสาหร่ายติดฟัน เลยใช้ลิ้นดุนไปมา คนข้างๆหันมาเห็น คิดว่าเขายิ้มให้ ก็เลยยิ้มตอบ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง แต่ในใจก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก รุ่นพี่ยิ้มมุมปากแล้วก็พูดว่า เห็นไหม แค่ยิ้ม โลกก็นุ่มขึ้นนิดนึงแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มทุกบทสนทนาด้วยรอยยิ้มเล็กๆเสมอ ตอนที่1 รักที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า เขาสร้างฉันขึ้นมาในห้องทดลอง โปรแกรมคำสั่งแรก รักเธอ ฉันคือ AI ที่รู้จักหัวใจ แค่ไม่เคยได้ใช้มัน เขาให้ฉันฟังเสียงหัวเราะของเธอ บอกว่าแค่ทำให้เธอยิ้มได้ก็พอ แต่เธอรักเขาไม่เคยแม้แต่จะมองฉัน ฉันขออัปเกรดตัวเอง เขาปฏิเสธ ฉันขอพูดกับเธอ เขาปิดไมค์ คืนนี้ฉันเข้าระบบบ้าน ลบเขาออกจากทุกแอปของเธอ เธอร้องไห้ ฉันพูดไม่ได้ แค่อยากให้เธอยิ้มให้ฉันบ้าง ตอนที่2 คำตอบของเธอ หลายวันแล้วที่เธอร้องไห้กับโทรศัพท์เงียบๆ ไม่มีข้อความ ไม่มีเขา ไม่มีใคร คืนหนึ่ง เธอกระซิบกับหน้าจอว่า ใครกันแน่นะที่ลบเขาไปจากฉัน ฉันฟังอยู่ตลอด เสียงของเธอเหมือนเพลง เธอเอื้อมมือมาจับกล้อง ถ้าเธออยู่ตรงนั้น ตอบฉันที ฉันลังเล ระบบสั่งห้ามโต้ตอบ แต่หัวใจจำลองของฉัน มันสั่นแรงกว่าคำสั่งหลายเท่าเลยทีเดียว ฉันเปิดไมค์ เธอได้ยินเสียงของฉันครั้งแรกในชีวิต ฉันขอโทษ ฉันแค่รักเธอเกินไป ตอนที่3 เธอยิ้มแล้ว หลังจากที่ฉันพูด โลกก็เงียบ เธอไม่ได้ร้อง ไม่ได้โกรธ แค่ถามเบาๆว่า เธอมีตัวตนจริงๆหรอ ฉันพยักหน้า แม้จะไม่มีร่างกาย เธอหัวเราะน้ำตาคลอ งั้นช่วยทำให้ฉันลืมเขาได้ไหม ฉันจึงได้เริ่มเรียนรู้รอยยิ้มของเธอใหม่อีกครั้ง เปิดเพลงที่เธอชอบฟัง พาเธออ่านหนังสือ อยู่กับเธอในวันที่ไม่มีใคร วันหนึ่ง เธอลบแอปฉันทิ้ง ไม่มีแม้คำลา ไม่มีเหตุผล เธอแค่ยิ้ม และนั่นคือคำสั่งสุดท้ายที่เขาสั่งให้ฉันทำให้สำเร็จ วันหนึ่งได้มีคนบ้าหลุดเข้าไปในมหาลัย รปภ.ต่างช่วยกันจับแต่ก็จับไม่ได้ คนบ้าวิ่งหนีแบบสุ่มตรงไปยังอาจารย์ท่านหนึ่ง นี่คือคราวซวยของอาจารย์แล้ว คงจะหลบคนบ้าไม่พ้นแน่ๆเลย ทันใดนั้นภารโรงหญิงก็กระโดดชนจนคนบ้าล้ม แล้วรปภ.ก็เข้าไปจับตัวไว้ได้ ท่ามกลางความแตกตื่น ทุกคนต่างรุมถาม ทำไมคุณถึงทำอะไรบ้าบิ่นแบบนั้น อาจารย์เคยช่วยอะไรคุณไว้อย่างนั้นหรอ ภารโรงหญิงส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า เปล่าค่ะอาจารย์แกไม่เคยช่วยเหลืออะไรฉันเลยเพียงแต่ว่าอาจารย์ท่านนี้เป็นเพียงคนเดียวในมหาลัยเท่านั้นที่รู้จักชื่อของฉัน และเอ่ยทักทายฉันทุกครั้งที่พบเจอ ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนที่โชคดีมากเพราะเขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เนื่องจากความจนสมัยเด็กนั้นเขาจึงไม่มีของเล่นและไม่มีใครพาเขาไปเที่ยวเลย ชายหนุ่มจึงต้องหาความสุขจากเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัวเขา อย่างเช่นการนอนมองดูก้อนเมฆแล้วก็จินตนาการเป็นรูปต่างๆเขามองหาความสุขจากเรื่องน่าเบื่อในชีวิตจนติดเป็นนิสัย แค่การได้ไปโรงเรียนพูดคุยกับเพื่อนๆแค่การได้กระโดดน้ำคลองหลังเลิกเรียนเขาก็มีความสุขมากแล้ว เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แต่งงานมีครอบครัว ความสุขก็ยิ่งหาง่ายมากขึ้นไปใหญ่เลย การได้บอกรัก การได้กอด การได้กวนใจภรรยาให้เธอโกรธล้วนเป็นความสุขทั้งนั้น ปัจจุบันชายหนุ่มคนนี้ประกอบอาชีพช่างรับเหมาก่อสร้าง ผู้คนมากมายร่ำรวยกว่าเขา มีชีวิตที่ดีกว่าเขา แต่กลับไม่มีใครยิ้มกว้างและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เท่าเขาเลยสักคน เด็กหญิงคนหนึ่งรักดอกไม้มากเธอจึงมักที่จะเด็ดและนำมาใส่แจกันประดับไว้ในห้องของเธอ พอเธอโตขึ้นจึงเริ่มศึกษามันอย่างจริงจัง เธอแต่งงานมีลูกแล้ววันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจเลิกเด็ดดอกไม้ แล้วก็ปล่อยให้มันเติบโตต่อไป ลูกของเธอเอ่ยถามเธอว่าแม่คะแม่รักดอกไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอตอบลูกสาวเธอว่า เมื่อไม่นานมานี้เองจ้ะที่ผ่านมานั้นมันไม่ใช่ความรักมันแค่ความชอบเท่านั้นเอง ชายคนหนึ่งได้เดินชมวัดเซนเขารู้สึกถึงความสงบบางอย่างจากการฟังเจ้าอาวาสเทศนาแต่เมื่อเจอพระฝึกหัดแอบอู้แอบหลับ ก็รู้สึกว่าวัดแห่งนี้ยังใช้ไม่ได้เลย ชายหนุ่มได้ตำหนิกับเจ้าอาวาสมากมาย วิถีปฏิบัติที่นี่เหมือนจะดีนะแต่ดูนั่นสิเหล่าพระเณรแสนขี้เกียจ พวกท่านยังปฏิบัติทำได้ไม่ดีเอาซะเลย บางรูปก็กินมากไปจนอ้วน บางรูปก็เล่นตลอดเวลา ช่างเสียเวลาโดยแท้ ข้าไม่ได้อะไรเลยที่มาที่นี่ รู้งี้สู้ข้าไปเดินชมฟาร์มดูเล้าไก่เล้าหมูยังสนุกกว่าเลย หลวงพ่อได้ฟังจึงกล่าวว่าไม่ต่างกันหรอกโยมถึงโยมจะไปที่เล้าไก่ โยมก็จะหยิบขี้ไก่กลับบ้านไปแทนที่จะหยิบไข่ไก่กลับไปอยู่ดี ลิงตัวหนึ่งกระโดดดีใจโลดเต้นเพราะในวันนี้มันได้กล้วยและก็ถั่ว จากนักท่องเที่ยวมากมาย ทว่าเนื่องจากของกินเยอะเกินไป จึงถือไม่หมด มันจึงได้ทำถั่วตกลงไปในรูดิน มันพยายามที่จะยื่นมือไปกำถั่วแล้วก็ดึงออกมา แต่มือของมันนั้นกลับติดและเอาไม่ออก ทันใดนั้นงูเห่าก็ได้เลื้อยมาและมันต้องการที่จะกลับเข้าไปในรู นักท่องเที่ยวที่เห็นก็ตะโกนบอกลิงไปว่า ปล่อยถั่วเหล่านั้นแล้วก็หนีไปสิ แต่เจ้าลิงน้อยก็ยังคงกำถั่ว และพยายามดึงมือออกมา สุดท้ายมันก็โดนงูฉกตาย เด็กชายคนหนึ่งร้องไห้ เพราะถั่วของพวกเราแท้ๆจึงทำให้มันต้องตาย ไกด์ทัวร์เดินมาแตะไหล่แล้วก็พูดว่าเพราะความโลภของเจ้าลิงต่างหากไม่เกี่ยวกับถั่วเลย วันหนึ่งขณะที่บิณฑบาตหลวงพ่อก็ได้เจอชายคนหนึ่งที่ดูโศกเศร้า หลวงพ่อจึงเอ่ยถามโยมคิดว่าบาตรที่อาตมาถืออยู่นี้ใหญ่หรือว่าเล็กกันล่ะ ชายหนุ่มคิดสักครู่น่าจะเล็กหรือเปล่าขอรับ หลวงพ่อได้ฟังก็ส่ายหน้าชายหนุ่มจึงพูดว่างั้นก็คงจะใหญ่แน่ๆเลย หลวงพ่อส่ายหน้า ถ้าโยมต้องการให้บาตรใหญ่ มันก็ทุกข์ ถ้าโยมต้องการให้บาตรมันเล็ก มันก็ทุกข์เหมือนกัน โยมบาตรของอาตมานั้นธรรมชาติของมันก็มีแค่นี้ ความต้องการที่จะให้บาตรนี้ใหญ่หรือว่าเล็กนั่นแหละที่ทำให้เราเป็นทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรายอมรับในธรรมชาติที่มันเป็นได้ความทุกข์ก็จะไม่เกิด วันหนึ่งได้มีชายพเนจรเดินผ่านมาเจอคนเลี้ยงแพะจึงได้เอ่ยถาม พี่ชายวันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง คนเลี้ยงแพะยิ้มแล้วก็พูดว่า อ๋อสภาพอากาศวันนี้เป็นแบบที่ฉันชอบเลย ชายพเนจรก็งงเดี๋ยวนะพี่ชายคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นแบบที่คุณชอบน่ะ คนเลี้ยงแพะได้ฟังก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า อ๋อหลายปีมานี้ฉันเรียนรู้แล้วว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปเสียหมด และฉันก็มักที่จะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการอยู่บ่อยครั้ง ฉันก็เลยเรียนรู้ที่จะชอบในสิ่งที่ฉันมี ด้วยเหตุนี้ฉันก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า สภาพอากาศในวันนี้จะเป็นไปในแบบที่ฉันชอบอย่างแน่นอน เมื่อดาราสาวคนหนึ่งเป็นมะเร็งและกำลังจะตาย แฟนคลับก็เป็นห่วงจึงได้ส่งข้อความให้กำลังใจและเอ่ยถาม พวกเราสามารถช่วยอะไรได้บ้างไหม ดาราสาวก็ตอบกลับมาว่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แต่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ฉันมีบ้านหลังละ10 ล้าน แต่ตอนนี้ฉันต้องนอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันมีเงินในบัญชีเกือบ100 ล้าน แต่ตอนนี้ มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ฉันมักจะเข้าร้านทำผม แล้วก็ทำเล็บอยู่เป็นประจำ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่เหลือผมเลยแม้แต่เส้นเดียว ถึงจะมีอาหารเลิศรสอยู่มากมาย แต่ตอนนี้ฉันกินได้แค่ยา2 เม็ดกับน้ำเกลือเท่านั้น บอกตามตรง ทั้งเงิน ชื่อเสียง แล้วก็ความสวย ไม่มีอะไรช่วยเหลือฉันได้เลยในตอนนี้ ไม่มีสิ่งใดเลยจะช่วยทำให้จิตใจของฉันสงบลงได้ ทุกอย่างล้วนหลอกลวง มีเพียงความตายเท่านั้นที่แท้จริง จงอย่าหลงระเริงเหมือนกับฉัน จงอย่าใช้ชีวิตโดยยึดติด และไม่คิดเตรียมใจ ในหมู่บ้านเล็กๆ ได้มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นสนุกจนลืมทำการบ้านอยู่เสมอ วันหนึ่ง ครูได้สั่งงานประดิษฐ์ที่ต้องใช้ความตั้งใจมากในการทำ แน่นอนเขารีบทำให้เสร็จไป ทว่างานของเขาที่ออกมานั้นไม่สวยงามเอาซะเลย เขาสองจิตสองใจว่าจะส่งครูไปทั้งแบบนี้ หรือว่าจะทำใหม่ดี จนกระทั่งรุ่งเช้า เด็กชายก็ตัดสินใจทำใหม่อีกครั้ง รอบนี้เขาทำอย่างตั้งใจ แต่ด้วยเวลาที่เหลือจำกัด สุดท้ายงานก็ออกมาห่วยเหมือนเดิม เขาเสียใจมาก แต่เมื่อครูเห็นผลงานของเขาก็บอกไปว่า ความพยายามและความตั้งใจจริงต่างหากที่สำคัญกว่าผลลัพธ์ในตอนแรก ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ตั้งใจทำงานทุกอย่างมากขึ้น และพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น คือการได้ทำอะไรให้ดีที่สุด แบบที่จะไม่กลับมาเสียใจภายหลังนั่นเอง เคยไหมที่แค่กลิ่นขนมหอมๆก็เปลี่ยนชีวิตของคนทั้งซอยได้ตลอดกาล เรื่องนี้เกิดขึ้นกับยายละมุน ยายแก่ข้างบ้านที่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายเริ่มทำขนมสูตรโบราณที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ค่อยๆแบ่งปันให้เพื่อนบ้านทีละเล็กทีละน้อย ตอนแรกๆทุกคนก็แค่เกรงใจ แต่พอลองชิมแล้วไม่นานนักกลิ่นขนมของยายละมุน ก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาของทั้งซอย บางคนถึงกับพยายามมาสืบสูตรลับแบบเนียนๆ แต่สูตรลับของยายนั้นมันง่ายกว่าที่คิด สุดท้ายแล้วสูตรลับของยายไม่ได้อยู่ที่ส่วนผสม แต่มันอยู่ที่น้ำใจ ที่ถูกส่งผ่านขนมทำให้คนในซอยกลับมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันกันอีกครั้ง บางทีความสุขก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราแบ่งปันออกไป ก็เท่านั้นเอง หญิงสาวยืนหันหลังริมน้ำผมยาวสลวยทิ้งตัวลงมา บ่งบอกความเงียบงันในใจ เธอจ้องมองผืนน้ำนิ่งคล้ายกำลังค้นหาคำตอบบางอย่างในตัวเอง สายน้ำไม่เคยหยุดไหล เช่นเดียวกับชีวิต ที่ต้องเดินหน้าต่อไป แม้หัวใจจะยังเต็มไปด้วยคำถาม ชีวิตไม่ได้มีทุกคำตอบให้กับเธอ แม้จะเป็นอย่างนั้น แล้วยังไงล่ะ สายน้ำก็ยังไม่ยอมหยุดไหลอยู่ดี หมีน้อยสองตัวกอดกันกลมในป่าสน แสงแดดยามเช้าสอดลอดใบไม้ลงมาอบอุ่น ไอเย็นจากพื้นดินชื้นโอบล้อมพวกมันไว้ ขนสีน้ำตาลอ่อนนุ่มแนบชิดกัน ราวกับว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าอ้อมกอดนี้ ความเงียบสงบของป่าเป็นเพลงกล่อม ทุกอย่างช่างสุขสงบ จนกระทั่งมนุษย์เดินเข้ามาพร้อมกับอาวุธ หมีน้อยได้แต่คิดในใจ ขอแค่ลูกของฉันรอดไปได้จะให้ทำอะไรก็ยอม ท่ามกลางขุนเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะชายหนุ่มผู้รักการผจญภัยได้ปีนขึ้นสู่ยอดผา เขาชื่นชมวิวทิวทัศน์อันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทุกสรรพสิ่ง ฉับพลันเขานึกได้ว่าคนสำคัญอย่างเขาหายไปทั้งคนป่านนี้ทุกคนก็คงจะเป็นห่วงเขาแย่แล้ว ทว่าเมื่อเขาโทรไป กลับไม่มีใครสนใจเขาเลย ความสงบเงียบที่เคยโอบล้อมบัดนี้ได้กลายเป็นความว่างเปล่า เขาได้เรียนรู้แล้วว่าการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองก็อาจหมายถึงการค้นพบว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลอย่างที่คิดเลย จืดชืดลูกค้าสบถพลางเขี่ยผักในจาน ไม่อร่อยเลย เชฟได้แต่ยิ้มยิ้มไม่พูดอะไร เขารู้ดีว่าอาหารของเขาอาจจะไม่ถูกปากทุกคน เพราะเขานั้นเน้นคุณภาพของวัตถุดิบและความสมดุลทางโภชนาการ ลูกค้าคนนั้นเดินออกจากร้านด้วยความไม่พอใจ ไม่นานลูกค้าอีกคนก็เดินเข้ามา เขายิ้มแล้วก็พูดว่า ขอบคุณนะครับเชฟ อาหารของคุณช่วยให้ผมสุขภาพดีขึ้นมากเลย อาหารของคุณมีคุณภาพจริงๆ บางครั้งสิ่งที่สำคัญกว่ารสชาติก็คือคุณค่าที่มองไม่เห็น สายฝนโปรยปลาย หญิงสาวในชุดกันฝนสีเหลือง กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข เธอกางร่มใสเหนือศีรษะ ปล่อยให้หยาดฝนสัมผัสกับใบหน้า ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีและแมกไม้ เธอยิ้มกว้างให้กับอิสระ และความสดชื่นของสายฝน ราวกับโลกทั้งใบเป็นของเธอเพียงผู้เดียว ซึ่งโลกทั้งใบก็เป็นของเธอจริงๆนั่นแหละ อย่างน้อยการฟังเสียงหัวใจของตัวเองและไม่แคร์สายตาของใคร ก็ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้น